สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ก็ชวนชิมอีกแล้ว วันนี้เดี๋ยวเมนูเสนอมากแซ่บสุดๆ ดูสีสัน แดงแป๊ด นะคะ ก็วันนี้ทำยำปูอัดกับ ลูกชิ้นปลาเต๋า ผักก็เนี่ยค่ะนิดๆหน่อยๆ แต่รสชาติแบบว่าจัดจ้านแซ่บเวอร์ กินคู่กับข้าวนะคะ มาชวนชิมกันนะจ๊ะ ทำให้อยากแล้วก็เดี๋ยวก็จากไป <laughs> มากินข้าวกัน อันนี้เป็นมื้อเที่ยงนะคะ เมื่อเช้าพี่ทำ น้ำผลไม้น้ำสมูทตี้ไปแล้ว มื้อเที่ยงแล้วก็ จัดหนัก <laughs> โอ้น้ำยำแซ่บมาก ยำต้องแบบว่าเผ็ดๆเนาะถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อย ผักพี่ก็มีแบบดูดิ เหี่ยวขนาดเหี่ยวแล้ว กินได้ค่ะไม่เป็นไร แล้วก็ มี ก้าน เขาเรียกอะไรอ่ะ ก้านขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายญี่ปุ่น กินกับลาบอร่อยค่ะ น้ำลาบกับ มะเขือเทศเลิศมาก ใส่กระเทียมดองไปด้วย อะ เลิศ อร่อย น้ำยำเลิศมาก เต้าหู้ปลา เต้าหู้ปลาเต่านะคะ กระเทียมดอง น้องมะแดง เอาใจช่วยแม่หน่อยอะลูก รสชาติจัดจ้าน ยำถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยค่ะ เหมือนส้มตำอะเนาะ ช้อนนี่เขาก็แถมมาค่ะ <laughs> ไม่ชอบกินช้อนสั้นๆนะ เหงื่อออกเลยเห็นไหม อากาศหนาวๆอย่างนี้นะ กินพวกยำพวกอะไรพวกเนี้ยโอ้โหเลิศมาก หายคิดถึงบ้านหายเหงา <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งอร่อย กินไปครับเมื่อไปเลยอะ เผ็ดรสได้ใจ รสชาติรส โอเค เดี๋ยวขอพี่ไปกินต่อก่อน มันเริ่มเผ็ดแล้วล่ะ <laughs> แต่ลาบส้มตำพวกเนี้ย ไม่ใช่ ส้มตำยำพวกเนี้ยค่ะต้องเผ็ดๆถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อย ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ